อื่นผมก็ไม่อ่านเนาะแต่เราเข้าใจได้ครับเราเข้าใจได้เรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่ามาแล้วแล้วก็พอลล่ามาแล้วจ้า
สวัสดีครับอยู่กับท่านทนายอุทัย จำปาทองแบบว่า
แมนแมนจะว่าไป
มาฟังพี่ทนายอุทัย
ปลาทองเฉยๆไม่มี
บ่
คุยต่อนะคะ
คดีลุงพลให้ความรู้เรื่องกฎหมายบ้านสี่กอ
เกี่ยวกับสคหนึ่ง
ฮะท่านทนายอุทัยปา
ได้ประโยชน์ในที่ดิน
ที่บ้านกกอกนะคะ
ทองบ่
ปลาทองครับเจ้านี่ว่ากวนก็เด้อ
โอ้
เขาบอกว่าลุงจิมกำลัง ก่อกวนนะ
โอ้ย
เนี่ยเขาบอก
ท่านทนายไปไหนมาไหนเมื่อวานท่านทนายแจ้งหน่อยเอานะ
เอสเอฟซี
คลิปนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้เขาถามบอก
ผมผมจะลงคลิปผมแหละคลิปต่อไป
อ๋อเมื่อวานนี้
ผมก็เป็นห่วงมาไปใส่มาใส่
อ๋อเมื่อวานนี้ไม่เจอลุงลุงจิมเนาะคือเมื่อวานนี้นี่ผม ผมก็ได้รับการแจ้งแล้วว่าจะไม่มีหน้าศาล ผมก็เลยไปที่รถก็เจอก็เจอเพื่อนร่วม เพื่อนต่างพรรคเนาะเยอะมากเลยผมก็รีบเดินขึ้นรถแค่กะจะไปรอเบนซ์ที่ประมาณนี้ไม่ไกลเนาะไปดูแล้วที่จอดรถไม่ดีก็กลัวหากันไม่เจอเนาะ เออก็เลยไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆอีกแล้วเราไม่รู้ รู้ในในนี้ด้วยก็เลยไปจอดไกลเนาะจอดไกล ก็ไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนพอพอเขาไปที่ไหนแล้วเราค่อยรู้เราก็จอดรอเพื่อนผมไปกกอกสรุปสรุปแล้วลุงจิมไปกกอก เมื่อเช้านี้ก็ไปหายายอุ่นเนาะได้ไปว่ายายอุ่นสมใจนะแต่ก่อนผมไม่คิดว่าจะได้ไปกกอกได้ ไปเมื่อวานนี้นี่กกอกนี่สวยมากเลยสวยมาก
นั่น
ไม่ไม่เหมือนกับที่ถ่ายมาถ่ายมานี่เหมือนไกล
อีหยังล่ะสวยอ่ะ อีหยังก็กอกอีหยังสวยอ่ะ
ภูเขาไกลเนาะภูเขาไกลแต่แต่ตอนนี้นี่
หรือผู้สาวสวยอ่ะแต่ชัดๆนะ
ใกล้มากเลยนะ
ชัดๆนะ
อ๋อเดี๋ยวนะมีคำถามแล้ว
อย่าบอกว่าผู้สาวสวยนะ
ขากลับวิ่งดอนตาลชานุมานเขมราชการลองเมืองเดือท่านทนายโอ้ยถนนไม่ดีครับคุณหวานเจี๊ยบ
วันนี้ผมจะมาให้ท่านทนายกลับบ้าน
อ๋อคุณราตรีเอี่ยมสะอาด
พาท่านทนายไปเลี้ยงข้าวอยู่
แมนบอ
ยำแรงนะ
โอ้ยเนาะคอยบ่ไปต้องเจ้าดอก คุณทนายบล็อกลุงจิมบอกก่อนโอ้ย
โอ้ย วางสั่นไปดิ
คุณประกอบคุณประกายบอกว่าโอ้ยลุงจิมแกเล่นเล่นเฉยๆครับแกไม่กล้าไปเลี้ยงข้าวผมหรอก
เอ้า บรรยายเสร็จมาไงจะไปถามเนี่ย
เสร็จแล้วเอาถามเนี่ย
อ่ะ
เอ้า
ถาม
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับสองช่องนะช่องมนต์และช่อง
อ่า อ่า ก็ ก็จะตอบคำถามนะเอาคำถามของคุณอิสระก่อนนะ
จิมมี่นั่น ขอบคุณทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่า เอฟ ซี ฝากมาถาม
อ่าว่า
คำถามแรกรางวัลที่หนึ่งออกอะไรเลขท้าย
โอ้ยไม่รู้แต่นี้ไม่รู้
ไปนอนกกอกได้อะไรมาบ้าง
เออ
อ๋อไม่ได้อะไรเลย
อ่ะเอาเอาเป็นการเป็นงานนะ
เอาเลย
ไอ้ สองข้อหนึ่งอ่ะที่ที่กกอกนะ
อ่า
เขาสามารถที่จะเอาไปขึ้นกันได้หมดเลยหรือเปล่า
ได้หมดมันมีสิทธิ์เท่ากันนะแต่ว่าเวลานี้นี่คือเราเราหลีกเลี่ยงสอคนหนึ่งที่ที่แถวกกอกกกตูมนะเราหลีกเลี่ยงการไปขอเดียวๆเนาะเพราะว่าขอเดียวๆมันจะมีค่าทนายค่าดำเนินการนะ เราก็เลยเอ่อก็เลยแนะนำว่าให้รวมๆกันแล้วไปขอที่ที่ดินเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามาวัดรวมกันทั้งตำบลนะครับ ก็ก็จะทำให้ เอาป้าออกมาแล้วเหรอ
เดินไปละมั้ง
โอ้ป้าออกมานะครับเราเราจะไปถ่ายป้าตอนนี้ขอ ขออนุญาตไม่ลงไลน์นะต่อเลยนะเราจะไปถ่ายพวกป้ามา <laughs> ออกจากศาลกันแล้วนะโอเคครับ เอาเราเอาหน้าไป
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบก่อนจบก่อนป้ามาแล้วเออ
เราจะไปกินข้าวกัน
กินข้าวที่ไหนอ่ะ
ก็ไปกินข้าวข้างนอกกันนะ กินข้าวที่ไหน
อ๋อไม่เป็นไรกินข้าวเที่ยงก็ถ่ายก่อนที่นี่ป้าออกมาแล้วเนี่ยแต่ไงก็ถ่ายหน้าก่อนก่อนจะไปกินข้าวเนี่ย
ป้าจะกินปิ้งแต่ป้าไม่กินแหนมเนือง
อ๋อ นี่ดูป้าแตนออกมาแล้วบอกว่าหิวข้าวจัด
ลุงมายังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่
เอาคนเรื่องมากวางไรสดคนเลยบาทเลย
ตาม
คอยตั้งมาได้
ทีก็ไม่ถือมาให้เลย
เอ้าแสดงว่า
พี่แกหวัง
ลุงจะกินข้าวในศาลบ่
ฮะ
ลุงจะกินข้าวในศาลใช่ไหม
ไปที่ร้านแหนมเนือง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าหนูหนูอยากกิน
โอ้ยกล้องคนเรื่องบาทเลย
ตำอยากกินตำ
ไปก็ได้ถือ
อ๋อ
มันเป็นยังดอกไปนะอะไรสดกินอยู่
อันนี้ภาคบ่ายยังเหลือไหม
ถามป้าครับ
กินส้มตำ
อ๋อ สวัสดีครับ
เออใช่ครับ
ยูทูบเบอร์เราเยอะมากเลยนะกำลังลุมป้าแตนนะครับกำลังลุมป้าแตน
นอกอ๋อ
กินข้างนอกแต่ไป กำลังกำลังหาที่ลงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ป้าสั่งส้มตำนะครับ เราเราเราก็ดูอยู่ใกล้ๆก่อนห่างๆก่อนนะครับ เพราะว่า เรายังไม่แน่ใจนะว่า พอเห็นป้าลงมาแล้วเดี๋ยวศาลเลิกแล้วแหละถ้าถ้าอย่างนี้ป้าแกสั่งสั่งส้มตำอยู่ไม่มีอะไรก้าวหน้าเท่าไหร่นะเราจะคุยกันเรื่องที่ไปเมื่อวานนี้ก็ได้ครับ อยู่ยันเย็นค่ะวันนี้ป้าบอกอ๋อป้าบอกว่าอยู่ยันเย็นอ่าได้ได้ครับอยู่ยันเย็นเราก็อยู่ยันเย็นด้วย เพราะว่าแต่ก็อาจจะประมาณหนึ่งเนาะเราอาจจะกลับก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า ดูแล้วไม่มีการสัมภาษณ์แน่นอนนะนอกจากไปสัมภาษณ์ที่เดิมนะ จอมันมัวอ๋อจอมันมัว อ่าเช็คอีกทีหนึ่ง จอมันมัวมันอาจจะเป็นที่แสงสะท้อนนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวผม หามุมก่อนหามุมก่อน มากระดาษ
ท่านทนายครับก็คือชาวบ้านเขาฝากถามมา
เออ
เรื่องเกี่ยวกับที่ คือบางคนเขาบอกเขาไม่มีเอกสารใดทั้งสิ้นแต่เขามีแบบ จี พี เอส ว่าที่นี้คือที่ของเขาจะทำยังไงได้บ้างว่าจะให้ได้เอกสาร
อ๋อ
ไปทำยังไง
ตอนนี้แอดแอดแดงมีคำถามนะว่า ใน จี พี เอส โอ้ยคุณแดงมันเป็นอย่างนี้นะ
มันไม่มีใดๆคือเอกสาร
เอกสาร
จริงเนี่ยไม่มีเลยหาไม่ได้คือหมดหรือไม่ได้ขอหรือเปล่าหรืออะไร
น่าน่า
เขาทำมานานแล้ว
น่าจะไม่ได้ขอนะครับน่าน่าจะไม่ได้ขอแบบนั้น
อ่า
ก็
แล้วแล้วอย่างนี้จะทำยังไง
ตอบคำถามแอดแดงนิดนึงนะครับ
อ่า
คือที่ดินที่ดินที่ทำกินนี่ต่างจากที่ดินที่เป็นของเรานะ
อ่ะ
เพราะว่า
ระวังรถนะคะรถ
ที่ดินทำกินนี่เราก็ทำอยู่แต่เราไม่ได้ขออะไร
ใช่
ก็แสดงว่าทำกินอยู่ตลอดมาแต่
โอ้
เราคือกำหนดเวลาในการขอ เอ่อขอสคหนึ่งนี่มันหมดไปตั้งแต่ปีหนึ่งห้าแล้ว ก็พ่อแม่เราไม่ได้ขอเราก็เลยไม่ได้อะไรพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีเอกสารใดๆที่จะเพิ่ม
ไม่มีต้องไปเอาใบสทกเท่านั้นถ้างั้นโดนจับนะ
อ๋อต้องไปหาคือต้องไป
ต้องไปหาหน่วยงานของรัฐก็คือไปหาป่าไม้
ไปขอใบมา
ใช่
ให้ให้มีเอกสารสักใบหนึ่งที่จะเป็นที่อ้างอิงว่าเป็นสิทธิ์ของเราจริงๆหรือ
ใช่ ไม่ไม่ถึงกับสิทธิ์ของเราคือเราจะอยู่ได้โดยไม่ถูกจับ
อ๋อ
ต้องไปขอเอกสารมาก่อน
นั่นแหละที่ด่าเขาเป็นห่วงมากตรงนี้ก็คือ
อ๋อครับ
เขาไม่มีอะไรเลยบางทีเขาไปเสียเงินสี่ห้าหมื่นเพื่อจะไปทำการขอก็เลยโดนต้ม
อ๋อ อ๋อ
โดนหลอกแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
ไปหาป่าไม้ครับ ไปหาป่าไม้นะ
อ่าอ๋อ
โอเค ที่นี่ที่คุยกันนี่ก็คือที่ที่อยู่กกอกกตูมนะครับ
เขาทำมานานแล้วแต่ไม่มีอะไรสักอย่าง
เออ มันไม่ได้หรอกว่าถ้าคือเรา
แต่เองแต่ จี พี เอส อย่างเดียว
ถ้าเราไม่มี จี พี เอส นี่มันเป็นเรื่องที่ว่าเราทำกินที่ไหนนะ
อืม
เขาวัด จี พี เอส กันว่าเราทำกินที่ไหน ไม่ใช่บอกว่าเรามีเอกสารอะไรหรือไม่ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย นี่คือประเด็น
ไม่ไม่ได้บอก
เนี่ยส่วนมากเป็นแบบนั้น
อ๋อครับผม ต้องไปหา อันนี้แหละ เจ้าลองใส่แว่นดูนะจิรวรรณอ๋อ อ๋อ ไม่ไม่ ไม่มัวนะ ผมก็ดูอยู่ชัดอยู่นะ อ่าเราจะตอบคำถามพวกเรานะ อ่า นี้ มีคำถามมานะครับ คุณทนายรักษาสุขภาพด้วย อ๋อครับผมขอบคุณครับที่ดิน ที่ดินเท่าแมวตายขอนไม้เท่าไม้จิ้มฟันสะเทือนเลือลั่นทั้งปฐพี <laughs> ใช่ผมไม่ดูแล้วที่ดินปู่กปู่นี่โอ้โหนิดเดียว โอ้ยไม่รู้ว่ามีปัญหาได้ไงเนาะมันนิดเดียวจริงนะ ก็ก็เห็นด้วยด้วยกันประมาณนั้นแหละครับ เอ่อคุณมูมูสีแว่นน่ารักมาก คือแว่นนี้แว่นตลกนะ <laughs> แว่นแว่นสีดำมันหายก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะ <laughs> มันพออ่านแล้วได้อ่านชัดได้เนาะชอบแว่นทนาย <laughs> แว่นตลกนิดนึงนะครับ คุณเบญจมาศสีแว่นถูกใจท่านทนายสีแว่นโอ้ยจ้ามาก ครับผม ปกติก็ใส่อ่านเล่นนะครับ ไม่ได้ออกหน้าอย่างนี้สักทีบังเอิญว่ามันหายนะสีดำหายก็เลยจำเป็นแล้วล่ะเพราะว่าเราต้องอ่านก็เลยไอ้นี่ครับ ภาพชัดเจนขอบคุณครับ อ่าคุณหญิงบอกว่าสาวเชียงรายมันเกินไปเนาะพี่น้องใช่คนร้องก็เกินเนาะ ผมว่ามันเป็นความอิจฉากันมากกว่านะไอ้เรื่องความสูญเสียของป่าไม้มันไม่มีหรอกมันน้อยเกินไปถ้าที่เราดูก็มีต้นไม้ที่ตัดแค่สองสามต้นเท่าที่เห็นเนาะ ชื่นชมท่านทนายมากค่ะที่เข้าให้การปรึกษาชาวบ้านที่ไม่ทราบเรื่องกฎหมายต่างกับทนายบางคนที่จ้องแต่จะหาเรื่องเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ขอบคุณมากครับ คือไปเมื่อวานนี้นับว่าได้มากมากเลยนะได้เจอกับชาวบ้านหลายคนนะแล้วก็พยายามให้ ให้ข้อคิดให้วิธีการกับเขาแล้วก็พอดีประสานกับ
ที่เดิมเลย
ไปที่เดิมเหรอโอเค
อันวิ่งที่ละเด้อ
ใช่ใช่โอเคครับผม อ๋อเขาพักกันกินข้าวแล้วเนาะ เรา แว่นสวยเหมาะมากเลยโอ้ยเหรอจามเนาะแว่นสวยมากเลย วันนี้สื่อปัญญานิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราถามป้าได้ไหมว่าโอเคไหม เป็นห่วงคือป้าที่ลงมาแกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าการสื่อมันน่าจะมีภาคบ่ายด้วยครับ <laughs> แว่นตาเจ็บปวดหน้าดู เอ้ยมันจะเป็นจำเป็นนะครับคุณนกส สวัสดีครับแว่นเท่มาก <laughs> คนมันใจมืดบอดอย่าแกล้งไม้จิ้มฟันยังหาความได้เลยใช่ครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยตัวแม่โสระพีก็ไม้ทอดนิดเดียวนะแต่ที่องค์ปู่นี่ก็ยิ่งแปลกมากเพราะว่าที่เท่านี้เนี่ยทำไมทำไม จังประกาศว่า เรียกคืนพื้นป่าอะไรมากมายยังก็เป็นฮีโร่เนาะผมผมเองไปดูแล้วโอ้ยแล้วต่อนะต่อที่บอกว่าถ่ายอันนี้นี่นี่นี่ผมเดินไปผมไปเตะเตะดูมันก็ ระดับที่ประมาณเดียวกันกับที่ดินนะ ไม่ไม่น่าเกลียดนะถ้าผมว่าแต่ถ้าบอกว่าลานข้างนอกนี่หน้าแม่โสระพีหน้าอะไรตั้งแต่ก่อนเนาะ ก็มีลานจริงนะเป็นลานที่เขาใช้รำใช้อะไรนี่ ถ้าบอกว่าตรงนี้ออกด้วยก็คงไม่ยากแล้วครับเอาแมคโครไป เอาใส่รถดำไปเทที่ไหนก็ได้ครับ คุณเบเยบอกว่ากลับกี่โมงก็อาจจะรอป้าหรือเปล่าแต่คงไม่เกินบ่ายสามโมงครับต้องกลับเพราะว่ามีปัญหาที่บ้านรออยู่เอ้า ใครซื้อสติกเกอร์ให้เนาะนี่เดี๋ยวนะหาดูก่อน โอ้ยเขากลัวว่า เราจะไม่ใส่ใจคุณมิ้นนะครับคุณมิ้นขอบคุณมากครับที่ซื้อสติกเกอร์ให้นะครับ